เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาทำแอปนี้กันนะครับ ดาวน์โหลดนะครับ เราจะทำการเอาแอปอื่นมาใส่ในแอปดาวน์โหลดของเรานะครับ ก็เหมือนกันกับรูปภาพนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นแอปนะตอนนี้ไม่ใช่รูปภาพแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอทำการตกแต่งเล็กน้อยเพื่อความดูดีและสวยงามนะครับ ผมชอบเขียนดาวน์โหลดเป็นภาษาอังกฤษซะมากกว่านะครับ อันนี้ขยาย นี่ก็เท่านี้ไม่ได้มีอะไรมาก สวยงามแค่นี้นะครับผม โอเค กดไปที่ในปุ่ม เราก็จะเห็นหน้าเดิมของเรานะครับ ทีนี้ให้เราทำการกดออกก่อน แล้วก็มาเข้าแอปตัวนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่เก็บข้อมูลของผมเป็นใน Memory Card ทีนี้มาฝั่งนี้นะครับ มาฝั่งนี้ แล้วก็กดเข้าไปที่โฟลเดอร์แอปสร้างนะครับ กดเข้าไปที่อันนี้ แล้วก็หมายเลขแอปของเรานะครับผม กดเข้าไปอันแรกเลย เราก็จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ อ้าว ไม่ใช่ ผิดอัน ขอโทษด้วยครับผม อันนี้ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ เดี๋ยวขอลบรูปภาพทิ้งก่อน ทีนี้พอเจอหน้าแบบนี้ ให้เราทำการเอาแอปที่เราอยากจะให้คนอื่นดาวน์โหลดก็มาใส่ในนี้นะครับผม ผมจะกดตัดมาเลยแล้วกัน เมื่อเราได้แบบนี้ใช่ไหม ให้เราทำการคัดลอกชื่อด้วยนะ นี่คัดลอกไม่หมดเลยนะครับ อย่าขาดแม้แต่นิดเดียวนะครับผม โอเค ให้เรามาเปลี่ยนด้านหน้าของเราให้เป็นชื่อนี้นะครับผม นี่ ส่วนตัวนำทางเราอยากจะให้มันดาวน์โหลดไปไว้ตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ผมจะให้มันไปอยู่ในดาวน์โหลด ทีนี้ก็กดย้อนกลับแล้วก็ติดตั้งดูนะครับผม <coughs> รู้สึกไม่สบายมันเจ็บคอมากๆ รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็จะได้แอปดาวน์โหลดของเรามาแล้ว เดี๋ยว ใครไม่เชื่อว่า เอ้ย มันจะดาวน์โหลดแอปลงที่ดาวน์โหลดได้ไงล่ะ นี่นะครับผม นี่ดู นี่ดาวน์โหลดในโฟลเดอร์ธรรมดานะครับผม เดี๋ยวผมจะแยกเป็น 2 จอเลย และทีนี้ก็มาดูแอปดาวน์โหลดนะครับผม โอเค ผมจะกดดาวน์โหลดดูนะครับ แอปมันจะมาอยู่ในดาวน์โหลดนะครับผม เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมครับผม มันก็จะมาอยู่ในดาวน์โหลดที่เราทำไว้นะครับผม เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ